สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผม อ้าวมุมไหนสว่างวันนี้นะครับก็พามา เติมน้ำอากาศมาร้อนครับเติมน้ำเติมอะไรให้กับ ไก่ที่เรา อนุบาลหรือว่าเราเลี้ยงไว้ในบริเวณที่จำกัดนะไม่ใช่ที่ปล่อยฝูงเนาะเพราะพวกที่ปล่อยฝูงเนี่ยเราใส่น้ำไว้ตลอดอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วช่วงนี้น่าจะมีนะหลายๆท่านหลายๆหลายๆบ้านหลายๆฟาร์มนะครับที่มีไก่ รุ่นประมาณสามเดือนนะครับ สองเดือนนี่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเนี่ยรุ่นประมาณสามเดือนรุ่นเนี้ย เนี่ยรุ่นรุ่นรุ่นเล็กๆอย่างเงี้ยสามเดือน อันนี้กระโดดเข้าไปกินข้าวเดี๋ยวปล่อยก่อนอ่ารุ่นสามเดือนเนี่ย อ่ารุ่นประมาณนี้ดีกว่าไอ้พวกนั้นเขาปล่อยฝูงไว้เขาวิ่ง เนี่ยรุ่นสามเดือนรุ่นเนี้ย นะกำลังสวยนะครับ คราวนี้จะบอกว่า ไก่รุ่นสามเดือนเนี่ย เขากำลังต้องมาแย่งชิงกันว่าใครจะเป็นจ่าฝูงใครจะเป็นตัวคุมฝูงนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเขาก็จะทะเลาะกัน แล้วก็ร่างกายก็จะมีบาดแผลนะครับถ้าเกิดเป็นพวกเลี้ยงไก่ไทยเนี่ยก็จะมี แผลตามตัวนะ แล้วก็ถ้าเกิดมีแผลตามตัวเป็นไก่ไทยเนี่ย มีแผลตามตัวแล้วก็จะลามมาจิกแบบว่าจิกกันจน จนเกิดเป็นแผลเวอะหวะหรือแผลใหญ่ได้นะถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยจิกคือจะจิกย้ำกันจนเป็นแผลเวอะหวะแล้วก็อาจจะ เกิดอาการตุยขึ้นมาได้นะครับผม ถ้าเป็นไก่ไทยเนี่ยถ้าเกิดเป็นแผลแล้วโตขึ้นมามันจะไม่ค่อยมีปัญหาถ้ามีปัญหาก็คงประมาณบริเวณ ช่วง หัวปีกที่จะเป็นปีกปะอะไรเงี้ยก็จะโดนแจงเป็น ไก่มีตำหนิไปก็เราก็ถ้าเกิดถึงณจุดนั้นนะมันก็จะ เสียดายของได้เนาะเพราะว่า เวลาเราจะจำหน่ายจ่ายแจกเดี๋ยวมันก็จะ เสีย เสียประโยชน์ ของเราไปนะส่วน สายต่างชาติเนี่ยโอ้โหตัวดีเลยนะครับสายต่างชาตินะฮะ พอสามเดือนเนี่ยเขาจะเริ่มทะเลาะ เขาจะเริ่มแย่งชิงการเป็นจ่าฝูงหรือว่าเขาเรียกว่าอาการหย่าแม่แต่ความจริงมันไม่หย่าหรอกนะครับมันทะเลาะกันเสร็จมันก็ยังเดินตามตูดแม่มันอยู่เนี่ยแต่ก็คือคือแจ้งมาแล้วว่า ใกล้แล้วใกล้ที่แม่เขาจะเริ่มไข่เริ่มฟักเราต้องเริ่มพยายามคอยสังเกตถ้าเกิดเป็นไก่ปล่อยฝูงเนี่ยแม่ไก่อาจจะไปโดนไก่ตะกอ ผสมได้ก็จะได้ไม่ตรงตามเป้าหมายกับพ่อไก่ที่เราวางแผนเอาไว้นะครับผมช่วงนี้เราก็เริ่มให้ดูว่าถ้าเกิดแม่ไก่เริ่มพาลูกเอ่อขึ้น ขึ้นนอนเป็นที่เป็นทางแล้วเราก็ควรจะจับแม่ไก่เข้ารับผสมได้แล้ว อ่ะมาเข้าประเด็นลูกไก่ดีกว่าไอ้ตรงนั้นมันก็พอแก้ไขได้คราวนี้ลูกไก่ที่เป็นสายต่างชาติเนี่ยเขาจะมีบริมีแผลใหญ่บริเวณอ่าตามบริเวณหัว เป็นท้ายทอยนะครับหลังหงอนหรือว่า เอ่อแผล แถวหัวคิ้วอะไรประมาณก็รวมๆแล้วก็คือ รวมๆแล้วก็คือจะมีแผลบริเวณใบหน้านะเพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นถ้าเห็นณตอนนั้นหรือว่า อาจจะเป็นแผลวันนี้แล้วเราไปเห็นวันพรุ่งนี้ก็คือแค่ข้ามคืนเนี่ยเราก็ควรที่จะรีบแก้ไขด้วยการวิธีการที่คือ อ่าทำแผลให้เรียบร้อยนะครับทำแผลทำความสะอาดบาดแผลเสร็จแล้วเย็บเหมือนแผลคนเลยนะเย็บ เย็บให้มันติดกันนะแล้วก็เย็บให้มันถี่ที่สุด นะครับแล้วไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาเลยนะปล่อยไม่ต้องเป็นไหมละลายเป็นเป็นไหมเป็นได้เย็บของเราปกตินี่แหละเดี๋ยวพอเขา เขาแผลหายแล้วตกสะเก็ดดีแล้วอะไรแล้วเดี๋ยวเขาหลุดของเขาเองนะแล้วแผลเขาก็จะสมาน เออดีแต่ถ้าเกิดว่ากลัวไม่หลุดหรือว่ากลัวจะติดแน่นเกินไปก็สัก อาทิตย์หนึ่งดูว่าแผลมันเป็นสีชมพูดีแล้วติดกันดีแล้วแล้วก็ เอ่อเอากรรไกรตัดเล็บคมๆหน่อยมากิบออกกิบออกแล้วดึงออก ไก่ก็จะไม่มีแผลไม่มีตำหนิไม่เป็นแผลแบบ เอ่อหนังศีรษะบางนะเออแล้วก็ หรือว่าเป็นแผลแบบว่าแจ้งแจงออกไปตอนโตว่าเป็นไก่มีตำหนินะอะไรอย่างเงี้ยใช้งานไม่ได้นะเอาไปทำนู่นนี่นั่นนะ ก็จะได้ ไม่ตรงเป้าหมายเราอีกนะที่เราต้องการตั้งราคาไว้อะไรประมาณนี้นะครับผมเออ ก็ มาเล่าสู่กันฟังเพราะว่าพีเอฟเจอ สองตัวแล้ว แต่ที่เจอคือพีเอฟก็ทำการเย็บเองเย็บเองคนเดียวแหละครับเอาลูกไก่วางไว้ที่ ขาหนีบเราแล้วก็จับเย็บเลยตอนที่เขามีแผลเนี่ยมันก็จะ ดูแลง่ายนะครับ ก็จะทำอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยใส่หยกใส่ยาใส่เบตาดีนที่สำคัญเลยเบตาดีนยาแผลสดนะเพราะว่าการแผลติดเชื้อ นะครับเป็นสำคัญนะ ส่วนพวกไก่ไทยจะเป็นแถวบริเวณหลังเป็นอะไรเงี้ยเราก็เย็บซะเพราะงั้นหลังเขาจะเป็นแผลเป็นแผลแล้วหนังจะบางได้ก็ทำให้เรียบร้อย ตรงนั้นไปนะโตขึ้นมาก็จะได้ไม่ต้องมีปัญหาและที่สำคัญคือถ้าเกิดเรา ขังไว้บริที่ที่แบบแคบๆหน่อยไก่จะเริ่มจิกตรงหัวข้อศอกไก่อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่หัวปีกนะตรงข้อศอกไก่อ่ะจิกจนเป็นแผลเวอะหวะเนี่ยเวลา แผลหายแล้วพอโตเนี่ยเขาจะกางปีกอย่างเงี้ยไม่ได้มันจะได้แค่นี้ก็จะเสียอีก ก็จะเป็นแน่เราต้องคอยดูนะครับหรือว่าบางทีจิกจนขนไม่ขึ้นขนปีกไม่มีก็ใช้งานไม่ได้อีกนะครับก็จะเกิดการเสียดายได้ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็คอยดูแล อย่าให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นไปได้เพราะว่าจะเสียดายเสียดายของ ส่วนช่วงเนี้ยของพี่เอฟก็จะนอนเนี่ยยืนแช่น้ำแบบเนี้ย เห็นไหมเป็นแถวเลยยืนกันเป็นแหนบเลยแช่น้ำแบบนี้ ก็เป็นว่าให้เขาแช่วันเนี้ยแล้วพรุ่งนี้เช้าต้องเปลี่ยนน้ำแล้วเพราะว่าเขาลงไปแช่ขนาดเนี้ย อ่าน้ำเน่าแน่นอนนะครับแต่ก็ปล่อยเขาไปก่อนเพราะอากาศร้อนจริงๆเรายังร้อนเลยเรายังคอยกินน้ำเย็นกินน้ำแข็งหรือเผลอๆหน่อยก็เดินเข้าห้องแอร์ เนาะ ไก่ก็เหมือนกันน่าสงสารนะครับ ชุดนี้ใครเล่น GoPro เป็น GoPro มันมีปัญหาตรงที่พอถ่ายถ่ายไก่ไม่เป็นไก่เนาะมันดูแล้วไม่เป็นสีมันไม่เป็นสีที่ชัดเจนอะ เนี่ยรุ่นนี้กำลังฉะปะดากันดู ดูหน้างอนดูหน้างอน <laughs> หน้าบวมเลย <laughs> ตัวผู้เขาตีแย่งกันเป็นจ่าฝูงตัวผู้เขาทะเลาะกันแย่งกันเป็นจ่าฝูงแล้วเนี่ยแม่เขาก็เริ่ม เนี่ยแม่เขาจะเริ่มหารังไข่แล้วเดี๋ยวเราก็ต้อง จับ อ่าจับแม่เขาเข้ารังนะครับเข้าล็อกผสมแล้วแล้วเดี๋ยวลูกเขาหาที่นอนเองได้แล้วแล้วเขากำลังแย่งกันว่าใครจะเป็นตัวรองตัวจ่าฝูงตัวอะไรอย่างเงี้ย ไอตัวนี้โดนหนักหน่อยหนึ่งหน้า หน้าบวมตุยเลยตัวแรกเนี่ยนะอาจจะมองไม่ชัดนะเพราะว่ามันจะดูมืดๆแต่โอ้โหบวมจนคาง มาโถ คางบวมอูดขนาดนี้เลยเหรอลูกเนี่ย ถ้าเกิดเรามีพวกยาอะไรอย่างเงี้ยแก้ไข้แก้อักเสบเราก็จัดการให้เขากินไป จะบอกไงเดียชุดเนี้ยของจริงของจริงของแท้ว่างั้นน่ะนะครับ คือ เล่นได้ <laughs> ได้เล่นนะเออได้เลี้ยงได้เล่นนะครับผมได้แบ่งได้แบ่งปัน เอฟ ซี นะ ก็ ดีๆทั้งนั้นเราใช้วิธีการดูพ่อดูแม่มาเราไม่เพาะเยอะนะครับ ดูพ่อดูแม่แล้วก็ แล้วก็เอามา เลี้ยงแบบพิถีพิถันให้กินนะฮะคือถ้าทำไมถึงเลี้ยงแบบพิถีพิถันเพราะว่า ของพีเอฟเนี่ยเอามาจากทางเหนือเพราะฉะนั้นกระดูกโครงสร้างเขาถ้าเลี้ยงตามธรรมชาติเนี่ยก็จะเป็นแบบรอยทางเหนือก็จะตัวเล็กกระทัดรัดน่ารักเชียนะครับแต่ถ้าเกิดเราเอามาดูแลเรื่องอาหารการกิน แบบไม่ใช่สักนิดแต่ใช้คำว่าดูแลเรื่องอาหารการกินสักนิดนึงเนี่ยไม่ใช่เลยครับดูแลเรื่องอาหารการกินแบบ แพงมาก <laughs> ก็ถือถือว่าแบบว่าอาหารเดือนละสองลูกสำหรับไก่แค่กี่แม่เองหนึ่งสอง สี่แม่สี่แม่ มันก็ไม่ได้ว่าลูกไก่สี่สิบตัวนะเพราะว่าบางแม่ก็ได้ห้าตัวหกตัวอะไรเงี้ยก็สักประมาณลูกไก่สักประมาณตีตีกลมๆเลยสักยี่สิบห้าตัว ลูกไก่ยี่สิบห้าตัวในรุ่นเดียวกันนะรุ่นตั้งแต่เอ่อแรกเกิดจนถึงสองเดือนอย่างเงี้ยสองสามเดือนน่ะ อาหารตก เดือนละลูก ลูกครึ่งอ่ะเดือนละลูกเอาไม่อยู่ประมาณเดือนละลูกครึ่งนะครับหัวอาหาร หมูรุ่นนะอ่ากระสอบละสามสิบโลเนี่ยตกเดือนละลูกครึ่งนะครับแล้วก็ เอ่อข้าวเปลือกเพราะว่าพี่เอฟให้กิน หัวอาหารหมูรุ่นผสมข้าวเปลือกแบบหนึ่งต่อหนึ่งจนอายุประมาณสามเดือนเนาะแล้วก็ส่ง เอฟ ซี ถ้าไม่ส่ง เอฟ ซี พี เอฟ ก็เลี้ยงต่อเองที่บ้านไปจนถึงอายุสี่เดือนประมาณเนี้ย มันก็จะอยู่ที่อ่าหัวอาหารหมูรุ่นอ่าลูกครึ่งแล้วก็ข้าวเปลือกประมาณ กระสอบหนึ่งของพี่มันสามถัง สามถังสี่ถังห้าหกถัง หกถังนะครับเลี้ยงตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ สามเดือนเนี่ย ใช้ข้าวเปลือกหกถังหัวอาหารหมูรุ่นตกอยู่ที่ประมาณ เอ่อกระสอบครึ่งเออประมาณนั้นกระสอบครึ่งมันก็สามสิบโลสามสิบโลความจริงมันก็น่าจะเท่าๆกันเนาะสามสิบโลมันก็อยู่ที่ ถ้าเปรียบเป็นข้าวก็กี่ถังวะ ถังหนึ่งมีกี่โล ถังหนึ่งมีสิบโลโม ถังหนึ่งมีสี่ <laughs> ถังหนึ่งมีสิบโลก็หนึ่งถังสองถังสามถังสี่ถังประมาณสี่ถังเห็นไหมหัวอาหารประมาณสี่ถังข้าวเปลือกสี่ถังครึ่งอ่ะหัวอาหารนะถ้าเกิดคิดเป็นถังเท่ากันนะข้าวเปลือกก็อยู่ที่ประมาณเนี่ยสี่ถังครึ่งกับห้าถังประมาณเนี้ยเห็นไหม โอ้ใช้เยอะอยู่นะอาหารน่ะ คือจะบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ดูแลเรื่องอาหารการกินถ้าเกิดถ้าเกิดถ่ายมุมเสยอย่างเงี้ยมันเห็นเหนียงไงงั้นเอามุมสูง <laughs> แล้วตัดผมมาใหม่ด้วยอ่ะเออช่วงนี้กำลังเริ่มออกกำลังกายแล้วเริ่มลดน้ำหนักแล้วเดี๋ยวจะกลับมาหุ่นเดิมให้ได้นะพยายามจะกลับมาหุ่นเดิมได้เพราะว่าพัก พักร่างมาสี่ปีตั้งแต่พีเอฟประกวดเพาะกายเนาะประกวดเพาะกายมาเสร็จปุ๊บก็พักร่างมาสี่ปีแล้ว อ่าพักตับพักพักตับพักกล้ามเนื้อพักจิตใจพักทุกอย่างก็ตอนนี้กำลังจะเริ่ม กลับ กลับเข้ามาสู่สภาวะ ปกตินะ จะเริ่มออกกำลังกายใหม่แล้วจะบอกว่าเนี่ยอาหารอาหารที่เลี้ยงไก่เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ดูแลจริงๆนะ อ่ามันเป็นรอย ไก่มาจากทางเหนือมันจะลอยประมาณแค่นี้ดูดิ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยสุดจัดพีเอฟบอก มีอยู่สองกิโล อ่ะ ไอ้นั่นก็พี่น้อง แม่เดียวกันเนี่ยไอ้นี่ก็สองกิโล แต่มันยังเพิ่งเริ่มหัดขันไง เต็มร่างก็น่าจะสักประมาณ สองกิโลสามขีดอะไรเงี้ย เพราะว่าเป็นรอยเหนือแต่เสร็จแล้วพอพี่เอฟลองใช้ นะไก่ลอยเหนือนะ แล้วเราดูแลเรื่องอาหารการกินนะมาดู อ่ะไก่สามเดือนนะดูสามเดือน เดี๋ยวจะจัดการทำไอ้นี่ฮะเข้าไปดูอีกครั้งฮะ เนี่ย ไก่สามเดือนตัวผู้กับตัวเมียเห็นไหมสามเดือน กินหูกินอ่ากิน กินตอนนี้ยังไม่เริ่มเริ่มเพิ่งเริ่มฝึกกินข้าวโพดเม็ดนะอันนี้ยังไม่นับอ่าอ่ามานับเรื่องการที่ทำให้โตมาขนาดนี้ได้คือ กินข้าวเปลือกผสมหัวอาหารหมูรุ่น นะครับผสมแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะ ถ้าเกิดใช้กระป๋องโยเกิร์ตตักก็หัวอาหารหมูรุ่นหนึ่งกระป๋องโยเกิร์ตกับ อ่าข้าวเปลือกหนึ่งกระป๋องโยเกิร์ตผสมแล้วให้เขากินเช้า มื้อกินเช้ากับเย็นนะครับผมไม่ได้กินทั้งวันนะให้กินเป็นเวลาให้กินเช้ากับเย็น เนี่ยรุ่นนี้โครงสร้างมาขนาดนี้น่าจะ โตขึ้นมาก็น่าจะตัวใหญ่แหละนะก็น่าจะได้สัก สองกิโลครึ่ง สบายสบายอยู่แล้วสองกิโลครึ่งผ่านอยู่แล้วไอ้ตัวผู้ตัวกลาง แล้วตัวเมียก็โครงสร้างใหญ่โตมโหฬารนะครับตัวเมียเหลือไว้สองตัวนะครับแบ่งไปให้ F ตัวเมียชุดนี้เหลือตัวเมียสองตัวตัวผู้หนึ่งตัวแต่ปัญหา คือถ้าเกิดเราอัดอาหารมากเกินไป รอลุ้นเนี่ยกลัวไอ้ตัวผู้มันจะขาอ่อน นะครับเพราะว่า ถ้ากินเยอะเกินไปเนี่ยขาเขาจะอ่อนแล้วเราก็จะ เสียประโยชน์ได้อุ้ยเสียวจังเลยตอนนี้ก็เลยเลยเริ่มที่จะ เอ่อลดลดน่าจะเริ่มลดอาหารแล้วนะเริ่มฝึกให้กินข้าวโพดแล้ว วันนี้ทำไมดูมันนอนจังเลยนี่ถ้าเกิดเขากลายเป็นขาอ่อนนี่เสียใจตายเลยเนี่ยรุ่นเนี้ยโอ้โหชุดนี้นี่คือแบบ เออชุดความหวังจะเอาไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ต่อเลยนะแต่ตัวเมียไม่น่ามีปัญหานะครับเราลุ้นตัวผู้เอาแต่ดูแล้วแล้วดูแนวแล้วอาการยังไม่น่าออกนะยังไม่น่าเป็นขาอ่อนเท่าไหร่จะต้องเริ่มลดอาหารแล้วเพราะว่ามีรุ่นชุดที่แล้ว พี เอฟ เน้นอาหารมากเกินไปตัวผู้สามตัวนะเป็นขาอ่อนไปตัวหนึ่งโอ้เซ็งเลย อ่ะก็ประมาณนี้นะครับคือถ้าเกิดเราได้ลอยทางเหนือมาเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับเราก็ดูแลเรื่องอาหารเขานิดนึงแล้วก็ ช่วงนี้ถ้าเกิดใครมีรุ่นอายุสามเดือนเนี่ยสองสามเดือนเนี่ยไก่เขาก็จะเริ่มแย่งกันเป็นจ่าฝูงก็ ก็ดูแลเรื่องอาการบาดเจ็บนะครับถ้าเกิดมีแผลอะไรเงี้ยก็ทำแผลอะไรให้เรียบร้อยนะครับใส่ยาฆ่าเชื้อทำพงทำแผลนะครับเย็บให้มันติดกันไม่จำเป็นต้องเย็บให้สวยกริบ นะครับก็เย็บทำแผลปกติเดี๋ยวเขาก็แผลติด อ่าแล้วก็หายเองได้นะครับพอเย็บเย็บไว้หลายตัวแล้วชุดนี้ก็เย็บ เนี่ยชุดนี้ก็เย็บไว้ตัวหนึ่งตัวเมีย เดินอยู่ข้างนอก แผลก็ติดกันไปแล้วนะครับเออเรา เราเลี้ยงไก่ ประเภทเนี้ย นะครับ เราก็ต้องดูแลทำแผลเองให้ได้เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วหูเหงื่อออกเยอะมากเลยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปใครมีใครมี ข้อสงสัยอะไรก็ทักทายถามกันเข้ามาได้นะครับถ้าเกิดพีเอฟทำอะไรตอบได้ก็จะตอบถ้ามีความรู้ความเข้าใจพอก็จะตอบนะครับแต่ถ้าเกิดไม่รู้ก็คงไม่ไปเสาะแสวงหาคำตอบมาให้นะครับคงจะตอบว่าไม่รู้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย